สวัสดีค่ะ วันนี้เรา มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาเจอกับรถก่อสร้างจิ๋วกันอีกแล้ว วันนี้รถก่อสร้างจิ๋วจะมาเก็บเศษใบไม้ออกจากพื้นที่นี่นะคะ รอบที่แล้วเราเก็บเศษไม้ไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้มีเศษใบไม้ปลิวเต็มไปหมดเลย เราต้องมาช่วยกันเก็บเศษใบไม้ออกจากบริเวณนี้นะคะ มาเริ่มงานกันเลย รถดำพร้อมประจำการ แล้วก็นี่รถหนีบนะคะ ตอนนั้นเราหนีบไม้ตัวนี้มาหนีบ ใบไม้ขึ้นท้ายกระบะเลยดีกว่า นี่ นี่นะคะ โอ้โห เต็มแล้ว เดี๋ยวเราพา ไปเททิ้งกันดีกว่า ตรงนี้จะได้สะอาดนะคะ นี่เราจะไปเทต้นไม้จะได้เป็นปุ๋ยของต้นไม้นะคะ นี่เลย ตุ่ม เดี๋ยวเรากลับมาเอาดีกว่า หนีบเลย พี่หนีบ อุ้ยอุ้ยเต็มเต็มเต็ม ระวังนะ ไปเลย ไปเทตรงนี้เลย ตุ้ม ตุ้ม เดี๋ยวเราช่วยนดคีบก่อน ไปเลย ไปทิ้งกันเลย ตุ้ม อันแรกได้แล้ว อันต่อไปเลย นี่ โอ้ใบไม้เยอะเหลือเกินเลย นี่รอบที่3แล้วนะน้องๆ นี่ ไปเลยไปเลยไปทิ้งเลย ตุ้ม นี่อีกรอบเดียวน่าจะเสร็จแล้วนะ คีบเลยรถคีบ นี่ โอเค ว้าว เสร็จแล้ว วันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้เราด้วย บ๊ายบาย